มากลับมาอีกครั้งนะครับ กับเกม A Dusty Trip นะครับใน Roblox
มาทำไมแกออกไปได้แล้ว
<laughs> ครั้งที่แล้วอ่ะเจ้าหวีพวกเราอ่ะไปไกลถึง สองหมื่น เมตรเลย แต่ว่าเจ้าพวกนี้มันไม่ตามมาด้วยอ่ะมันตายก่อนเนี่ย
ไอ้พวกนี้เป็นพวกทัวร์อย่าไปคุยกับมันเจ้าต่อตอร์ปิโดไอ้พวกถั่วโง่
อย่าอย่ามาใกล้ฉัน
ไร้ประโยชน์จริง
พูดมากนี่แก
เออเจ้ามิวแทน
ๆไอ้พวกไร้ประโยชน์
เจ้ามิวแทน
โอ้ยทำไมแกมารู้ว่าฉันนะเดี๋ยวฉันจะจับกินตับให้หมดทุกคนเลยคอยดู
มิวแทน ไม่ใช่มิวแทนเจ้าต่อตอร์ปิโด
อะไรนะ จับ จับกินตับเอ้า
มันเป็นไอ้นี่มันเป็นปอบ
มีคนคอมเมนต์บอกว่า mutant น่ะหน้าเหมือน mutant
คอมเมนต์ว่าแกหน้าเหมือนมิวแทนด้วยบอกไว้ก่อน
ใช่ใช่
หน้าเหมือน mutant ขนาดนั้นเลยเหรอฮะน้องๆหนูๆยายออกจะสวยขนาดนี้ยายเป็น
เลยแฟนคลับคอมเมนต์
mutant ไม่ได้หรอกเชื่อยายที
ก็
สวยตายอ่ะแกหน้ากว่าผี
นี่ เดี๋ยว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  เจ้าหมีคือครั้งนี้อ่ะเราไปด้วยกันใช่ไหมเนี่ยทั้งหมดนี่เลยใช่ไหม
อะไร ฮะ ใช่
งั้นเราไปรถตู้อันนี้แต่ว่าเดี๋ยวนะฉันเอาที่ขนเสบียงมาดีกว่านี่เอามาต่อเฟิบใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับเออต่อล้ออันนี้ครั้งนี้เราไปด้วยกันน่าจะรอดนะครั้งที่แล้วเราติดที่อะไรนะเจ้าหมี
ติดคาร์บอยซอมบี้นี่แกนี่แกขัดรถเสร็จยังเนี่ยฮะ ฮะ
ฉันขาดเจ็ดแล้วนี่เห็นไหมอะขาวเงาวิ่งเลยเดี๋ยวยายจะเอาไม้ไปด้วยนะ
เชิบ
ไปทำไมอ่ะเกะกะ
อ่ะ
อะกันเวลาฟ้าผ่าแล้วสนิมมันเกาะไงยายจะได้เป็นคนทำความสะอาดรถ
อืมฉันไปเอาเสบียงดีกว่าข้างหลังเฮ้ย
อะไร นี่
นี่
แกแกนี่แกนี่
อะ
แก
อะ
แกอยากขัดรถนี่แกเป็นพิตตี้ขัดรถหรือไงฮะฮะ
ใช่ โอ้ยฉันนะถ้าเกิดว่าฉันนะไปงานไปอะไรอย่างเงี้ยนะรับรองนะพิตตี้ชิดซ้ายบอกไว้ก่อนเลยสวยขนาดเนี้ยแคทวอล์กต้องยอม
ต่อตอร์ปิโดอย่าไปคุยกับมัน อย่าไปคุยกับมัน อุ้ย อย่าไปคุยกับมัน อย่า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 ไปคุย
เห็นไหม
สวยอะไรเล่าเ
กับมัน
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
จ้ามิวแทน
อย่า
ไอ้นะ
อย่าไอ้ mutant ไอ้ mutant
สภาพนี้เรียกสวยหน้าอย่างกับขี้หมาโดนสิบล้อเหยียบ
โอ้ยแกหล่อตายแหละอีคู่บอดีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ายายเจอแกเมื่อไหร่นะยายจะปล่อยให้แกกินโดนซอมบี้เขมือบเลยคอยดู
ไอ้ขี้หมาโดนสิบล้อเหยียบ
โอเคอันนี้เติมน้ำมันแล้วเหรอเติมแก๊สแล้วเหรอ
เติมเรียบร้อยแล้วฉันเติมให้แล้ว
โอเคปิดฝาก่อน
เราจะไปกันได้ยังไงฮะ
พร้อมยังอ่ะเดี๋ยวขอดูอุปกรณ์ก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงนะเอ่อน้องบอกว่าชั้นบนขึ้นมาได้
เรื่องใส่แล้วทุกอย่างใส่หมดแล้ว
ฟึบอุ้ยเจอเบอร์เกอร์เอาเบอร์เกอร์ไปด้วย มา ฟึบ เบอร์เกอร์มาแล้วนี่ ชึบไฟฉายไฟฉายใส่กระเป๋า มันใส่ด้านหลังไม่ได้ นี่มันต้องใส่กระเป๋าเดี๋ยวนะวางได้ไหมอ้าวทำไมมันวางไม่ได้อ่ะ วางนี่เหรอที่ก็วางไม่ได้เออเออช่างมันเถอะเก็บก่อน ฟึบ พวกเราพร้อมออกเดินทางกันยัง
ไปเลยพร้อมออกเดินทาง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วพร้อ้มแล้วพร้อม
แล ว
อ่ะเจ้าหมีแกขับ
แล้ว
ฉันขับเอง
นี่ปึ๊บ
ดีมากปิดประตูไปโชเฟอร์แก
แกขับไม่ใช่เหรอแกต้องเป็นโชเฟอร์อ่ะ
งั้นแกก็กระเป๋าตังค์เก็บกระเป๋าตังค์อ่ะ
เดี๋ยว ฉันไม่ใช่กระเป๋าตังรถเมล์
กระเป๋าตังค์เก็บเงิน
เออ
ยิ่งจะบอกอะไรให้นะถ้าเกิดเจ้าต่อตอร์ปิโดเป็นโชเฟอร์ไอ้เจ้า ครูบอดีก็โชว์ฝีแล้วแหละ
โชว์ฝีด่างไว้ก่อน
อะไรเนี่ยเฮ้ยนี่เจ้าหมี
เฮ้ยถามจริงแกนี่ปากอยู่สงบไม่เป็นเหรอ
เฮ้ยอย่าทะเลาะกันรถได้เนี่ยดูดิ
เจ้าจะอยู่สงบ อ่ะ อ่ะ รถรถจ่ายเอ้ยฉันไม่ฉลองแล้ว
นี่เจ้าหมี ครั้งที่แล้วอ่ะเราไปกันสองคนใช่ปะเราไปถึง สองหมื่น เมตรอ่ะแต่ครั้งเนี้ยเราไปกันสี่คนเนี่ยจะถึงเท่าไหร่
อ่ะ เนี่ยห้าร้อยเมตรข้างหน้าก็คว่ำแล้วเนี่ยบอกเลย ตีกันตายอ่ะ
เออ
เฮ้ยข้างหน้ามีบ้านเราไปปล้นกันเร็วไปลงไป
เฮ้ยเดี๋ยว
นี่
ช็อปของลุงนี่นาโอ้ย
ไอ้ตัวนี้ช็อปของลุงโทนี่
เจ้าหมีเล่นอะไรวะวันนี้ก่อนวันนี้ก่อนอ่ะวันนี้ก่อน
เล่นอะไร ไหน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 
นี่นี่เดินมานี่เดินมาหาฉันก่อน
ไหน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 
วันนี้วันนี้
ดูดิแกนี่มีร้านค้าด้วยไม่เคยมาเลย
นี่ หลอกพวกวันละบอกว่าสามารถกินได้ฟรีๆวะ
โอเคได้ได้ได้เฮ้ยพวกแกเนี่ยที่เนี่ยมันกินของได้ฟรีเลยนะเนี่ยไอ้เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เนี่
ฮะ จริงเหรอ
ใช
ยจริงเนี่ย่เนี่ยมีทั้งเบอร์เกอร์ทั้งพิซซ่ากินฟรีเลยกิน
เฮ้ยลุงใจดีขนาดนั้นเลยเหรอ เหรอ
กินฟรีกินฟรี
ฟรีเลย
อุ้ยแกนี่เนี่ยเบอร์เกอร์เนี่ยกินเบอร์เกอร์
กินเลยกินเลย
ได้ได้ได้เดี๋ยวฉันกินเบอร์เกอร์มากิน
เลยแกนี่กินเบอร์เกอร์
แค่นี้กินเลย
นะ โอเคฉันกินเลยนะ
กินเลยกินเลย
เออกินเลย
โอเค
กินเลย
อ่ะกินละ ช่วยด้วยยายด้วย
ว้ายว้ายมันยิงหมดเลยเหรอ
มันยิงพวกเรา
มันยิงอ่ะ
มันยิงพวกเราด้วย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว้าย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 
เดี๋ยว
อ้า
เดี๋ยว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 
ไปแล้ว
หลบหลบหลบก่อนหลบหลบหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
หลบหลบหลบหลังรถ
ตามรถมาตาม
หลบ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าหมีเจ้าหมี
อะไรไป
มานี่ก่อนมานี่ก่อนเดินมานี่ก่อนเดินมานี่ก่อน
รีบมาไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วมันมา
มานี่ก่อน มันยิง
รอยายด้วย
แล้ว ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าหมี
ไปแล้วโดนยิงไป
หยุดก่อนหยุดก่อน
ไม่หยุดไม่หยุด
แกหยุดก่อน
ไม่
คือแกนี่มันกินแล้วทำไมครูบอดี้โดนโดนยิง
เฮ้ยถามจริงทำไมไอ้นั่นกินแล้วฉันตายวะเฮ้ยอย่ายิง
โอ้ยเอา
ว้ายว้ายเพราะว่ามันเป็นคนสั่งให้ฉันกินไงมันก็เลยตายใช่
เดี๋ยว มันยิงไกลมาถึงนี่เลยเหรอ
นี่เลยอ่ะมันยิงพังไงมันยิงรถพังไงดูดิ
โอ้
เดี๋ยวล้อล้อเราหายไปอันนึงอ่ะ
ฉัน รอใจ
ไอ้มันยิงรถเราพังเลย
ฉันว่านะเริ่มใหม่เถอะ ข้างหลังก็เตรียมเสบียงไว้แค่นี้ละกัน มาครั้งนี้เราไม่เอาคอนเทนต์แล้วนะเจ้าหมีอ๋อ
เออไม่ควรเห็นแล้วรีบๆมาพูดมากขับรถแล้ว
จูดเออว่าแต่
โอ้ มันอะไร
ครั้งที่แล้วอ่ะเราไม่ผ่านไอ้เจ้าคาวบอยซอมบี้อ่ะครั้งนี้เราต้องปราบให้ได้นะเจ้าหมีสองหมื่นเมตรอ่ะ
มากันสี่คนเนี่ยก็ต้องปราบให้ได้แล้วแหละถ้ามาไม่ได้ก็ไร้ประโยชน์กันแล้วแหละบอกเลย
มันจะไม่ยากอะไรอ่ะก็เอาแกนนี่ไปเป็นเหยื่อล่อผีซะเลยสิง่ายนิดเดียว
อ่ะ
แกแหละบอกก็เป็นเหยื่อล่อผีมากกว่าขนาดเมื่อกี้แกยังโดนป้อมปืนยิงตายเลยสมน้ำหน้ อีเอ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 
แล้วไงเป็นฉันโดนยิงวะ
เอาไม่ทะเลาะกันโตโตแล้วบอกไว้ก่อน
นี่เจ้าหมีแวะอีกไหม
เอาแวะเอาแวะ
<laughs> ไม่แวะแล้วอันเนี้ยร้านเนี้ย
ไปเถอะ
แกก็ไปซื้อกับข้าวดิเนี่ย
ไม่อยากคุยกับลุงแล้ว
ไม่คุยแล้วเหรอ
ป้อมปืนลุงอย่างโหดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูสิเผื่อซื้ออะไรแป๊บหนึ่งครั้งนี้ไม่แกล้งละ
เฮ้ยมี อาร์ พี จี ด้วยเนี่ยโอ้โหลุง
ซื้อไปซื้อเลย อาร์ พี จี เนี่ยซื้อไปเลย
อ๋อนี่เดี๋ยวฉันซื้อครับ
ไปกระทมกระเทียมก็ซื้อไปเนี่ยอาหารเป็นไฟเนี่ย
อ่า
ยัดเข้าไปเนี่ยกระเทียม
อาหาร
เทียมยัดเข้าไป
วาง
นะ
ชึบกระเทียม
เนี่ย
วางเฮ้ยเท่าไหร่แล้วอ่ะ
โอ้ถามจริงจะไปทำสงครามใช่ไหมเนี่ยหมี
ขอผลตาม เออทำสงครามฆ่าซอมบี้ไอ้บ้า
เดี๋ยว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 แกวางเยอะขนาดนี้แล้วใครจ่าย
ไป แกไง
แกไง
เอาโอเคงั้นจ่ายนะ
จ่ายไปพูดมาก
เรียบร้อย
มีหน้าที่จ่ายก็จ่ายไปจบอันนี้ของฉัน
เอาออกได้แล้วใช่ไหม
เอาออกได้เลยมาเออ
นะ
อืมนี่
เดี๋ยวนะเก็บของแป๊บ
แล้วทำไมฉันวางไม่ได้อ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนฉันก็วางไม่ได้อันนี้
โอ้ยโอเค วางได้ละ
มีอันเดียวก็พอแล้ว
หมดยัง
ปกติกระเทียมเอาไว้ใช้ทำอะไรอะอยากรู้อะ
หมด
โอ้ยป้ายหน้าแก
โอเคไม่อยากรู้แล้ว
เขาบอกไปแล้ว
ขึ้นรถมาเร็ว
ปึ๊บไป ลุย
เร็ว
อู
โอ้ย
เราจะไปปราบซอมบี้กัน
ไอเราจะไปปราบซอมบี้กันเย
ยาฮู
้
ฉันเตรียมปืนมาถล่มมันเรียบร้อยแล้ว
ซอมบี้ วี เอสปอบ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอร้านอีกแล้ว
ซื้อไหมล่ะ
ลุงเขามีสาขาสองด้วยอ่ะ
เออติดกันเลยอ่ะ
เออมีสาแกไม่เคยดูเหรอเซเว่นยังมีหลายสาขาติดกันเลย
นั่นน่ะดิเฮ้ยพวกเราดูความหิวกันด้วยนะ แวะไหมแวะไหมข้างหน้าแวะไหม
แกก็ได้พวกแกไปเก็บนะฉันรออยู่ในรถ
โอเคได้เลย
นี่
เอ
เก็บเครื่องแล้วนี่
อ แกขาดอาหารใช่ไหม
ใช่ขาดอาหาร
มาเดี๋ยวฉันไปหาอาหารให้
ไปลงไป
แวะโอเคโอเคมามาจะไปด้วย
แกลงไปนอนชักดิ้นชักงอทำไมเนี่ย
ยิงเด็กมันก่อน
มา
ยิงมันข้างหน้าก่อนตัวนั้นแหละ
เรียบร้อย
โอเค
เอาปืนหายอ่ะ
เออ
เปิดกระเป๋าขึ้นมา
มันหายได้ไงเมื่อกี้เห็นถืออยู่
เปิดกระเป๋ากดไอเปิดกระเป๋าขึ้นมาบางทีมันบั๊กกลับไปอยู่ในกระเป๋านั่นแหละ
โอ้ ยิงปุ๊บปืนหายหุย สองตัวเลยเจ้าพิวแทนเรียบร้อยมาเมีย
เปิดตัวให้เปิดตัวให้
ยังจะมีอีกเหรอหมดแล้วมั้ง
เพื่อเพื่อ
ไม่มีแล้วเนี่ยอุ้ยแต่ว่าเดี๋ยวนะมีถังเต็มเลยเจ้าหมี
อะไรนี่หรอน้ำมัน
นี่น้ำมันนี่อะไรอ่ะ
โอ้ย นี่ฉันว่านะเราต้องเอาของไปขายให้ลุงบ้างนะเนี่ยเนี่ยเตาร่มเตารีดอะไรพวกเนี้ยลอง
เฮ้ยรู้ละ เอาส้วมไปขายดีกว่าให้ลุง
พวกไปขายใช่ใช่ใช่เอาปั๊มเงินบ้างเนี่ยบางทีเนี่ย
เอาทิชชู่ไหมเจ้าต่อตอปิโดเวลาอึแล้วจะได้เช็ดก้นได้
เอาทิชชู่ไปขาย
อ่าโอเคได้เลยได้เลยเดี๋ยวฉันเอาทิชชู่ไป
อ่ะลองดู
ฉันจะเอา Skibidi Toilet ไปขายให้ลุงอาหารยังไม่ได้เลยอ่ะแย่ละ
เป็นไรขึ้นมาก่อนปะไปแล้วนะ
เดี๋ยวลืมใคร
เดี๋ยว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 ยายยายยายอยู่นี่ยายอยู่นี่
ไหนไหนยายอยู่ไหนไหน
ไหน
ยายยายยายอยู่ข้างๆนี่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 อย่าต่อตะปิโด
ไหนอะ ขึ้นมาสิ
โอเค
แล้วประตูไปไหนประตูประตูรถไปไหน
ยายกำลังขึ้นไปอยู่ นี่นี่
ปิด
อ่าปิดประตูนะไปเลย
โอเคไป
มันมีพายุพายุอย่าออกไปข้างนอกนะห้ามใครเปิดประตูรถนะ
ไม่เปิดอุ้ยระวังเจ้าหมีข้างหน้า
เข้าใจเปล่า ไม่ไม่ได้ดูทางเมื่อกี้
ฝ่าพายุไปเลยเหรอ
ประตูโชว์ นี่เปิดประตูโชว์
ระวังรถคว่ำนะ
นี่แน่ ไม่เป็นไรนี่กำลังขับอยู่นะก็ไม่น่ากลัวหรอก
นี่ครับนี่คือการ Survivor ที่แท้จริงนะครับของพวกเรา
เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมแกนี่จะตายอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแกนี่เป็นไร
อ่าฉันไม่รู้เหมือนกันเนี่ยอยู่ดีๆเลือดฉันก็ลดนะเจ้าเจ้าครูบอดี
ฮะ
อ้า
เอาเรียบร้อย
อ้า
แกนี่ตายแน่
ยายยังไม่อยาก
เรียบร้อยแกนี่ตาย
เอา เฮ้ยหยุดก่อนมี shop ข้างๆมี shop เดี๋ยวรอแกนนี่เกิดก่อน
ยายมาแล้ว
น่าจะหิวข้าวแน่เลย
แกนี่หิวข้าวตาย
โอเคลุงขอ shop หน่อยอุ้ยนี่ไงเบอร์เกอร์
อุ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเจ้าต่อตอร์ปิโด
ฮะ
เครื่องเหรอ เจอเครื่องเหรอเนี่ย
ไหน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 
เครื่องอะไร
นี่ไง
เราต้องขายขายชักโครก
เนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะขอซื้ออาหารก่อนแป๊บนึงอุ้ยอาหารเต็มเลย
เอาดิไปหาขยะมาขายเร็ว
โอเคได้เลยจัดไป
โอเค ซื้อแล้วอาหาร กินพิซซ่าก่อน
ชื่อแล้วใช่ไหมฉันขอกินหน่อยนะฉันจะตายแล้ว
กินเลยอุ้ยขายส้วมเหรอเจ้าหมี
แกเพิ่งเกิดมาแกจะกินได้ยังไงขายส้วมได้แค่บาทเดียวทุเรศมาก
เดี๋ยวนะ ทิชชู่ได้เท่าไหร่คุณลุงขอดูหน่อยฮะ หนึ่งเหรียญ
ขายอะไรให้มันมันก็แค่เหรียญเดียว
อะไรอ่ะ
จริงดิ
แล้วเวลามันขายให้เรามันให้ตั้งหลายเหรียญ ให้เราซื้อนะ
ไหน ขอขายตัวเองได้ปะ
อย่าเลยไม่มีใครซื้อแกหรอกขายตัวเองอะ
<laughs> ไหน
กี้หมีบอกให้เอาขยะมาขายแกนี่มานี่
อะไรจะกลัวดิ
มานี่มานี่
นี่มันบิวแทน
ขึ้นไปขึ้นไปไว้ดูสิคนไม่มีค่า
I'm sorry, don't leave me.
อุ้ยเดี๋ยวฉันจะยิงแกหมูบอกว่าฉันจะเอาระเบิดปาใส่ดีไหมเนี่ยฮะ
เฮ้ยเงินใครอ่ะเก็บนะ
เงินฉันเอง
เงินที่ขายเก็บได้
โอเค เฮ้ย
อุ้ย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 ทำไมอุ้ย
โอ้ใครหยิบ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยทำไมโดนยิงอ่ะ
อะไรออกมา
ใครขโมยอะไรมา
ใครหยิบอะไรออกมา
ใครไม่จ่ายเงิน
ทำไมโดนยิงอ่ะ
ใครหยิบอะไรออกมาใครไม่จ่ายตังค์
เมื่อกี้หมีหยิบไดนาไมต์ออกมาใช่ไหมยอมรับมา
เอา ไม่รู้ไปแล้ว
เดี๋ยวรถพังนะระวัง
ไปแล้วเดี๋ยวรถพังไปไกลแล้วพวกแกเดินมากันเองแล้วกัน
เดไดนาไมต์ยังไม่ได้จ่ายเงินแกดี้หนีแล้ว
ไอ้นี่วิ่งมา
ฉันกำลังวิ่งไปอยู่
แล้วหนีแล้ว
กระโดดกระโดดกระโดดวิ่งกระโดดวิ่ง
ยายยาย speed
วิ่งแกนี่วิ่งวิ่ง
ยาย ยาย speed
กระโดด
จำ
มาแล้ว
วิ่งกระโดดซิกแซกแกนี่กระโดดซิกแซกหลบกระสุน
เอ๋
ไม่น่าจะรอดนะเนี่ย
เอาไปไกลๆจากตรงนี้ไหมฉันว่าถ้ามันมาถึงตรงนี้เราน่าจะโดนปืนยิงไปด้วยอ่ะ
มันยิงได้ไกลแค่ไหนอ่ะ
อย่าลองเลยดีกว่า
ไม่รู้ แต่มันหน้ามันยิ่งไกลขึ้นมันยิ่งสายเปล่า
เชื่อฉันอย่าลองเลย
งั้นเราไปไกลกว่าเดิมดีกว่าเจ้าหมี
ฉันกลัวมันโดนรถอ่ะ
เดี๋ยวให้แกนนี่เดินมา
แกนี่ไม่ได้เรื่องเลยหยิบระเบิดมาทำไมเนี่ย
แกนั่นแหละหยิบเจ้าหมี
อะไร
แกหยิบไดนาไมต์มาฉันเห็น
ไปแล้ว
วิ่งแกนี่วิ่ง
วิ่งแล้วแกนี่ซิกแซกซิกแซก
ฉันกำลังวิ่งอยู่นี่ไงฉันกำลังฉันกำลังกระโดดเนี่ยจะเอาจะเอาปึ๊ดจะปึ๊ดปึ๊ดจะปึ๊ดจะปึ๊ดอยู่เนี่ยไอ้ไหมอ่ะอ่ะ
ซิกแซก ซิกแซกไว้ซิกแซก เฮ้ยไม่ยิงแล้วมันไม่ยิงแล้ว
ฉันรอดแล้วฉันรอดแล้วฉันรอดแล้วเฮ้ stamina ฉันหมดจะต่อตอร์ปิโด
โอเคมาเอาเดี๋ยว รถไปไหนอะ
หนีไปไหนแล้วอ่ะ
โอ้ไปดูด <laughs> โอ้โห
นี่ใช่ไหม
ไปดูดเลยโอ้โห
นี่ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าโดนทิ้งไว้กลางทางเนี่ยฮะ
เออ ทิ้งไว้กลางทางเฉยเลยเจ้าหมี
ทิ้งฉันไว้ ตรงกลางทาง
โอ้ยเราจะมืดแล้วด้วย
ใจร้ายมากเลย เอาแล้ววิ่งเลย
ระวังพวกมิวแทนด้วย
โอ้ฉันไม่กลัวหรอก
นี่ไงข้างหลังมีตัวนึงไง
mutant น่ะฉันมาฉันจะสาดกระสุนได้หมดเลย
พี่โบ
นะ เมื่อกี้โดนสาดไปนะคุ้มไหมล่ะน่ะ
<laughs>
ฝั่งซ้ายมือมีอะไรอ่ะ
ไหน
นั่นน่ะ
อุ้ย
โอ้ยมืดมืดมาก เออฉันว่าเราเตรียมอาวุธดีกว่านะ
เจ้าหมีทำอะไรอ่ะ
รอจอดรออยู่นี่ไง
แป๊บนึงเตรียมอาวุธก่อน ชึบ
ไอ้เปิดได้บ้างฉันถือปืนอยู่นั่นไงมี mutant จริงด้วย
ฉันถืออยู่เนี่ย
ไงแกนี่ mutant
เอางี้เดี๋ยวเปิดให้ มา
เดี๋ยวก่อน
เปิด
mutant mutant
บักอีกแล้วเหรอไอ้ตัวนั้นน่ะ
mutant ติด bug
มีอีกตัวอยู่ในห้องนะระวัง
มาสิ
ไหน
สองตัวเลย
เห็นแล้ว
เรียบร้อย
ไงน้ำมัน
โอเค
มิวแทนมันแหกปากด้วย
อ้า
น้ำมันเจ้าหมีน้ำพอเปล่าเจ้าหมี
น้ำน้ำพอเยอะอยู่
แล้วทำไมอ๋อนี่เปิดไม่ได้เหรอด้านข้างมีมะของเฮ้ยทำไมมันมืดกว่าเดิมอ่ะ
มืดมืดมากเลยอ่ะฉันว่าเราเปิดไฟรถไหม มันมืดแบบมืดเลยอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยนั่นไงฟ้าผ่า
มอง
ฟ้าผ่ารถ
ฟ้าผ่าไม่นะรถ
จริงเหรอ
ไป
ยายอ้า
ไป
ไปด้วย
ฟ้าผ่ารถเราไม่มีรถใช้กันแล้ว
เงียบแล้ว
ค่อยๆเช้าแล้วโอ้โหรถสภาพ
ไม่เป็นไรดูซิอะไรมันใช้ได้บ้าง
ฉายไฟให้เห็นไหมหมี
เห็นแล้วไม่ต้องฉายแล้วเห็นชัดเลยเนี่ย
โดนฟ้าผ่าที่สนิมขึ้นเต็มรถเลย
เฮ้ยเดี๋ยวล้ออ๋อล้อมันไอ้นี่หลุดหมีก็เลยไปไม่ได้
ไหน
ล้อข้างหลังมันใช่
เหรอ
ประกอบกลับให้แล้ว
ไหนลองขับสิ
อ่างั้นเรามาใส่ของเหมือนเดิมใส่ของก่อน
โอเค
ใส่ให้เป็นระเบียบหน่อยพวกนี้เห็นไหมดูชั้นวางดูชั้นเป็นตัวอย่างเห็นไหมเนี่ยทำแบบเนี้ยทำเป็นบ้าน้องนะน้องๆ น้องต่อน้องแกนนี่น้องบอดี้
เนี่ยได้ยายอุ้ยอุ้ยสวยมากเลย
นะ แกปู่ฉันก็ได้ฉันยกให้แกเป็นปู่เลย
<laughs> เจ้าหมี
เป็นคุณตาก็ได้น่าจะได้เป็นแฟนกับคุณยายได้
แต่ง เออแกแต่งงานกับแกนนี่ไปเลยเจ้าต่อตอปิโด
โอ้ย
มาฉันรักเธอนะ
君の虜にな。
บ้าปะเนี่ย
เห็นไหมแกนนี่บอกมันรักแก
ดีใจด้วยแล้วต่อตอร์ปิโดได้รุ่นยายเป็นแฟนเลยเนี่ยรุ่นเนี่ย
เสียใจด้วยนะเจ้าต่อตอปิโดได้รุ่นใหญ่เป็นแฟนเนี่ย
ฉันไม่แต่งงานกับมิวแทน
หาอะไรเปลี่ยนยากเลยวัตถุโบราณเนี่ย
ล็อกหมดแล้วใช่ไหม
เฮ้ยเช้าแล้วปะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ว้าวไป้แล้วขึ้นไปเลย
โอ ไปเลย
ไปแล้วไปเดี๋ยวค่อยไปหาเด็กล้างรถ
โอ้
สนิมเคอะ
จะปีด
บึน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 
ก็ไปได้เร็วนะเจ้าหมี
ไปไปได้เร็วบอกเลยเปลี่ยนเครื่องใหม่แค่รถเก่า
เว้ย
โอ้โห
พายุ
อายุโอ้โหอะไรมาอยู่ตรงนี้
โว้โห
ว้าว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 อันตรายอันตรายมาก
ได้ยังไงฮะ ขับไกลๆมันหน่อย
ระวังด้วยนะ
อ
โอ้โหเจอฟ้าผ่ายังต้องมาเจอพายุอีก
ี
Oh my god.
อะไรกันเนี่ย
อบพายุ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช็อปอีกแล้วข้างหน้า
อะไรเดี๋ยวเราเอาไปขายของไปขาย
เฮ้ยฉันอยากลองขายแจกันดูอ่ะที่น้องๆเขาบอกว่าขายได้ราคาดีอ่ะ โอเคเอ้ยเดี๋ยวประตูหลุดเหรออ๋อนี่
ไป
โอเค เอาแจกันไปขายก่อนนี่เดี๋ยวฉันเอาแจกันไปขายแป๊บนึงนะฉันอยากรู้ราคาว่ามันเท่าไหร่จึ๊บ นี่ลงแค่หนึ่งเนี่ยนะโธ่
ได้แจกันขายได้แค่หนึ่งเองเหรอ
โอ้ เอ้ยซื้อกระเทียมมาดีกว่าวางแล้วก็ มีอะไรบ้าง
โอ้ รถไม่มีหม้อน้ำเดี๋ยว
ฮะ
รถไม่มีหม้อน้ำ
ลุงลุงแกมีขายอ่ะฉันถืออยู่เอาไหม
เฮ้ยเอาขายขายขายร้อย
ขายอะไรเขาเรียกว่าซื้อ ไหน เอาอะไรอีกไหม
คนละอันละวิ่งวิ่ง
ฮะ
ไม่ต้องจ่ายตังค์
จะเขา จะจิกแล้วหนีเหรอ
ได้เอาไหม <laughs> คนละอัน
อ่ะ
เดี๋ยวเราก็วิ่งให้ไวที่สุดเลย
งั้นงั้นขอไปรอที่รถนะ
นี่
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องแบบวิ่งให้ไวที่สุดเดี๋ยวรถพัง
ไม่ไม่ฉัน ฉันว่านะ
ไหว
ถ้าจะอย่างนั้นอะเอาฟอร์มูล่าวันมาดีกว่า
ได้มันต้องมันต้องสามคนมันมีสามชิ้น
อ๋อจะแบบขโมยอย่างละชิ้นเหรองั้นเอารถไปไกลๆเลยฉันว่านะโดนยิงแน่นอน
เอาวิ่งแบบพิกแซกพิกแซกซี่
มันยิงระยะไกลนะเจ้าหมีระวัง
ไอพอยัง
ไม่พอ
โอ้ฉันว่าตรงนี้โดน
ใช่ใช่ครั้งที่แล้วก็โดน
ใช่
ฉันข้างหน้ากันตรงถนนนี่ก็ได้อาจจะได้วิ่งเร็วๆสตาร์ทสตาร์ทรถทิ้งไว้แล้วกันนะ
เดี๋ยวนะนี้
นี่ไง ได้คอนเทนต์ละปล้นของลุง
พ้นนะโอเคนะเราจะหยิบของสาม
เออ
โอเค
ชิ้นแล้วก็วิ่งไปเลยนะโอเคนะ
ไม่ต้องมาพร้อมกันสิ
ไหนๆก็เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะถืออะไรไปบ้าง
ได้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  มาพร้อมกันมาพร้อมกัน
สาม สามอะไรอ่ะสี่สิ
ตีเลยเนี่ยบาสุก้าอีกอันนึงแกนนี่มาบอดี้มาเดี๋ยวก่อนเอาให้เอชพีมัน
นี่นี่ นี่เจ้า
พร้อมแล้ว
เต็มๆหน่อย
หมีถือดิ
พร้อมปล้นแล้วเนี่ย
นี่นี่อันนี้ไม่เอาเหรอ
ไหนเอาเอา
อ่ะถืออ่ะอย่าเพิ่งไปอย่าอย่าข้ามเส้น
เออ แค่นี้ถือนี่
ไหนไหน
อย่าข้าม
น้ำมัน
ไหน
เส้น
น้ำมัน
ยายยายถึงน้ำมันใช่ไหมโอเคได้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 
น้ำมันน้ำมัน เอเอจะบอกเอาเนี่ยอันนี้อันนี้สำคัญสุด
เจ้าหมีจะเอาอะไร แล้วฉันน่ะฉันเอาอะไรดีอ่ะ
นี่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 น้ำมันน้ำมันดีเซลดีเซล
อ่ะเดี๋ยวข้ามเส้นสีแดงพร้อมกันนะ
ตรงนี้มีลูกซองนะ
โอเค
มีลูกซองตรงเนี้ย
สาม
ไม่เอาเอาบาซูก้าหนึ่ง
สอง หนึ่งไป
หนึ่ง
ไอ้โยนของเลย
วิ่งวิ่งวิ่ง
กระโดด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 
วิ่ง กระโดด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 หลบกระโดดหลบ
โดดโดดดึงดึงดึงยายรอดยายรอด
กระโดดกระโดดคูบอดี้
มีคนตายไปคนหนึ่งอ่ะ
เราไม่ดีเลยคูบอดี้ไม่รอด
พวกเรารอด
รอด
พวกเรารอด
ยายรอดวายวาย
ว้ายคูบอดี้โดนคูบอดี้เสียสละ
คุณบอดีไม่รอดเอ้ย
เฮ้ย
คูบอดี้ตาย
เฮ้ยคุ้ม
คุณบอดีวิ่งคุ้มจริงๆของฟรี
คุ้ม
คุ้มอยู่ปล้นมันคุ้มเดี๋ยวรอคูบอดี้มันเกิดก่อน
ได้ไงเกิดแล้วซิกแซกซิกแซก
คูบอดี้หยิบปืนหยิบปืนแล้วกระโดดมาซิกแซกกระโดดหยิบปืนมา
เอาแล้วของไม่เอามาล่ะ
หยิบปืนอะไรเล่า
ไม่เอาของมาละไอ้บ้า
โถ่เอ้ย
ของก็ไม่หยิบมา
โอ้ยแก
ให้เราแดก
แก
ก็หยิบของมาดิ
ตาย
แกหลบไปเดี๋ยวฉันหยิบเอง
บอกว่าอย่าเข้าไปเดี๋ยวตายคู่
โอ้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 
ตายไงแคนดี้อย่าอย่าอย่า เร็วเร็วเร็ว
ใน ในที่สุดเราก็ขโมยของได้แล้วไป
เร็วเร็วไอ้พวกขี้ขโมย
แกภูมิใจเนาะไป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 สุดยอดคอนเทนต์ปล้นของลุง
ไอ้พวกขี้ขโมย
ฉันขโมยมือหนึ่งขโมยแล้วก็รอดมาได้โดยไม่น่าจะเชื่อเลย
ภูมิใจจริงๆเลยพวกขี้ขโมยเนี่ย
เดี๋ยวนะนี่อะไรเนี่ยปิดฝายังเนี่ย
ปิดพี่ปิดให้หน่อยปิดไม่ปิดไม่ได้
อ่ะ
มือมันติด
เรียบร้อย
เอ๊ะเปิดไฟให้ด้วย
ฮะ ยังเปิดได้อยู่เหรอ
เปิดไฟเปิดได้ดิเปิดแล้วเปิดเปิดให้หน่อย
อันนี้ไม่ อันนี้ไม่ใช่ โอเค
เอออย่างนั้นแหละ
ไฟยังติดอยู่
พวกขี้ขโมย
โอ้แผนแกเปล่าแกบอกให้ทำคอนเทนต์อันนี้
ไม่ต้องพูด
แล้วมันได้ของไหมพวกขี้ขโมยฮะได้ยังหม้อน้ำไม่ต้องซื้อเนี่ยดูรวยเลยเนี่ย
ก็จริง
เห็นไหม พวกขี้ขโมยเฮ้ย
ปะ อ่ะทุกคนลองดูว่าใครขโมยกันแน่เฮ้ยเฮ้ย
อ้าชนไปเลยไม่สน
อันนี้เราผ่านมาแล้วสบายไม่ตกใจอะไรครับเพราะว่าแบบผ่านมาหมดแล้ว
นี่แน่ นี่ นี่แน่ชนไปเลยไม่ต้องสนใจ ขับยาวๆจนน้ำมันหมดแล้วเปลี่ยนดีเซล เอ๊ะจะถึงหมื่นแล้วมีช็อปเอาอีกไหมขโมยอีกไหมโดมัน
ฉันฉันไม่เอาแล้วฉันฉันฉันรู้สึกว่ามันชื่อเสียง
เอาไหม เอาไหม นะ
โอ้ย
ไม่ต้องแกล้งหลับเลยเจ้าครูบอดีตื่นมาซะดีๆเลย
ไม่เอาแล้วไม่อยากโดนกระสุนนะไม่เอา
เฮ้ยเจ้า เจ้าหวีอะไรอ่ะ
นี่ขโมยไงขโมยนะ
เดี๋ยวนะ เราเราจอดรถใกล้ไปหรือเปล่าอ่ะ
ใกล้รอบนี้มีคนดีซื้อของอะ
ซื้อยังนี่ใครหิวกินเลย
ฉันเนี่ยฉันใกล้แล้วหมีกินยังอ่ะ
นี่ระเบิดอย่าหยิบนะน่าจะล่อไว้อ่ะเนี่ย
ไปยัง
อย่านะอย่าวิ่งออกก่อนละไม่รู้ละเดี๋ยวแกนี่มันเอาอีกโอเคไปเลย
Let's go
บึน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 
เออเห็นน้องๆเขาคอมเมนต์มาว่าถ้าเกิดเจอภูอ่าโจรภูเขาอ่ะให้พี่อ่ะวิ่งไปเลยไม่ต้องไปสนใจ
ว่า แล้วมันจะไม่ยิงเราเหรอ
ไม่รู้ว่าเราต้องเอาอะไรมาบังเปล่าอ่ะ
ลองลองทำก็ได้ให้วิ่งไปเลยก็ได้ไม่ต้องยิง
เฮ้ยรถทราย
รถใส่รถใส่
รถแดน
รถมันเต้นได้เจ้าต่อตอปิโด <laughs>
ดื้อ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  มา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 
จะถึงแล้วเจ้าหมี
ถึงแล้วจะถึงแล้ว
นี่ไง ระวัง
ยูฮูหนึ่งหมื่น
มันจะยิงเรา วินี่ไงมันยิงเรา ว้าว้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว
มันยิงเหล็ก มันยิงเหล็ก
มันยิงเหล็กแต่เราไม่เป็นไร
อุ้ย เอ้ยชิวมาก
ยังรอดอยู่
โอ้ย
ว้าว
สุดยอด
ไม่เป็นไร
ยิง
ไปเลยพวกเรา
ไปเลยไปเลย <laughs> ชนมันกระเด็น
โอ้ยโดนแล้วเนี่ยโดนแล้วเนี่ย
คนปิวเลยนี่ไงเป็นไงล่ะเอาเหรอฮะ
อุ้ย
เอาเหรอ
ทำตามคอมเมนต์ที่น้องๆบอก
ไอ้ทำตามคอมเมนต์น้องๆบอกประหยัดได้เยอะเลยประหยัดเวลาได้เยอะเลย
จริง
แล้วแสดงว่าซอมบี้น่าจะทำได้ดิ
เอา
เออ เอ้า
เอา
รถรถพัง
รถ
วิ่งวิ่งวิ่งเร็ววิ่งเร็วรถพังแล้วเราวิ่งแล้วอะ
ไหนใครบอกทำตามคอมเมนต์ใคร
อุ้ยตายแล้ว
ไอ้คอมเมนต์ไหนขึ้นมาหน่อยดิบอกให้ขับผ่านไปเลยซูมซูมด้วยซูมด้วยขึ้นขึ้น
บอก
พี่ขับไปเลย